ดีค่ะ วันนี้ดิฉันมานำเสนอ วิธีการใช้สื่อของดิฉันมีชื่อว่า แม่ไก่บวกลบเลข ใช้ในหน่วยคณิตคิดสนุก วิธีการใช้สื่อนะคะ โดยเราจะมีบัตรคำตัวเลข บัตรภาพตัวเลขมาให้เด็กๆดูนะคะ แล้วใส่ไปฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่ง จากนั้นให้เด็กๆบวกลบเลข บวกเลขนะคะ แล้วก็นำไข่ ไก่ใส่ให้ตรงกับฝั่งตามจำนวน 1 2 นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง 1 2 3 เมื่อใส่ไข่ไก่ครบแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยนำไข่ออกมา แล้วก็นับนะคะ นับว่า 2 บวกกับ 3 เนี่ยได้จำนวนตามที่แม่ไข่ออกไข่หรือเปล่า นับนะคะ 1 2 3 4 5 ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือวิธีการใช้สื่อแม่ไก่บวกลบเลขค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ